สวัสดีครับวันนี้ช่อง Pai_Tradethong นะครับจะมาพูดถึงเรื่องราวของค่าความสัมพันธ์ในคู่สกุลเงินนะครับว่าความสัมพันธ์พวกนี้ถ้าเรารู้นะครับเราสามารถคาดการณ์ความแม่นยำนะครับว่ากราฟจะมีทิศทางเป็นอย่างไรครับถ้าอยากรู้กันแล้วมาชมกันเลย ค่าความสัมพันธ์ใน Forex นะครับจะแบ่งง่ายๆนะครับอยู่2อย่างนะครับคือบวก1นะครับบวก1เนี่ยแสดงว่าค่าเงินเนี่ยมันไปทางทิศทางเดียวกันโดยสมบูรณ์ครับส่วนถ้าลบ1นะครับแสดงว่าค่าเงินเนี่ยตรงกันข้ามกันอย่างโดยสมบูรณ์โอเคเดี๋ยวไผ่จะยกตัวอย่างนะครับบวก1นะครับ ความสัมพันธ์เชิงบวกนะครับคือคู่เงินที่มีความเกี่ยวเนื่องกันนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ EUR USD กับ GBP USD คู่เงินทั้ง2อันนี้นะครับจะมีความเกี่ยวเนื่องในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับการเมืองก็จะไม่แตกต่างกันมากครับความสัมพันธ์เชิงลบนะครับหรือว่าลบ1นะครับผมยกตัวอย่างเช่นนะครับ EUR USD กับคู่เงิน USD JPY นะครับสองคู่เงินนี้นะครับมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยเพราะว่ามันจะมีความผันผวนเนี่ยสูงมากๆเลยครับเนื่องจากนะครับถ้าเงินดอลลาร์แข็งค่านะครับเงินเยนก็จะอ่อนตามกำลังอย่างชัดเจนเลยครับทำไมนะครับค่าความสำคัญถึงสำคัญในการเทรด Forex นะครับอันที่หนึ่งเลยนะครับก็คือการกระจายความเสี่ยงนะครับเพราะว่าคู่เงินที่เราเทรดเนี่ยถ้าเราเป็นเครื่องหมายบวกใช่ไหมครับเป็นความสัมพันธ์เชิงบวกเนี่ยเราสามารถที่จะคาดการณ์ได้ว่าถ้าสมมุติมันขึ้นคู่เงินอีกคู่หนึ่งก็มีสิทธิ์ที่จะขึ้นเช่นกันแต่ว่าถ้าความสัมพันธ์เชิงลบนะครับถ้าคู่เงินอีกคู่เงินลง ค่าอีกคู่เงินก็น่าจะขึ้นเพราะว่ามันมีความตรงข้ามกันนั่นเองนะครับดังนั้นนะครับการที่เรากระจายความเสี่ยงแบบนี้ได้นะครับก็ทำให้เราทำกำไรได้มากขึ้นครับและอีกข้อหนึ่งนะครับเมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าคุณสมบัติของเราเป็นเชิงบวกหรือเชิงลบนะครับเราสามารถที่จะตั้ง TPSL ได้แม่นยำมากขึ้นนะครับและก็มีประสิทธิภาพในการทำกำไรมากขึ้นด้วยนั่นเองครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือค่าความสัมพันธ์เชิงบวกและก็ค่าความสัมพันธ์เชิงลบนะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับเข้าใจในจุดนี้แล้วก็สามารถเอาไปประยุกต์ในการเทรดของเราได้เลยนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆจะมีทักษะแล้วก็ skill ในการเทรดแล้วก็ได้กำไรกันเยอะๆนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับจะมีคลิปอะไรหรือว่าความรู้อะไรดีๆต่อไปนะครับติดตามช่อง Pai_Tradethong ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย